จักแหอยู่ไส
สวัสดีครับ อยู่กับผมแซม วิ่งครับ เรามากบดาน คุมเซิง <laughs> คุมเชิง คุมเชิง ทำกับข้าว โอ้ ผัดไก่บ่ เอา อันนี้ทำอะไรครับ เนี่ย
ไหน คั่วไก่
อันนี้คั่ว อันนี้นะ
อันนี้ผัดไก่
อันนี้ผัดอ่ะ โอ้ อยู่ดีกินดีเหมือนเดิม ย้ายมาแล้ว
ดีต้องกินข้าวลิงอยู่เลย
โอ้ อันนั้นไปตากผ้าอยู่กลางฝนเลยครับ ดูครับ ดู หาอะไรขึงมัดดีๆ วะ ค่อยตาก ไปตากอะไรอยู่กับฝน
นั่นล่ะ บ้านโคกใหญ่เขาเฮ็ดกันจังซั่นล่ะ บ้าน
โอ้ บ้านโคกใหญ่เขาตากกันจังซั่นเด้เนาะ ฮะ เบิ่ง ไปตากผ้า
เอาไปตากฝนมันเปียก
เออ
แบบใส่กระจบเลยนะ
เออ แม่นพี่ แม่น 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 แม่น
บ้านโคกใหญ่เขาเฮ็ดกันจังซั่น
บ้านโคกใหญ่เขาตากผ้ากันซั่นเด้เนาะ เบิ่ง เบิ่ง นั่น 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 เลยเอามาบ้านตรงนี้อีก เห็นปะ น่า <laughs> ตากผ้ากลางฝนเนาะ อะ
ไหลลงมากองอยู่ทางล่าง
เออ อ้าว เออว่ะ แจ๋วว่ะพี่
อันในหุมนี่บ่ตากขึ้นแม่ในหุมนี่
นี่ ในหุม ในคอก ในคอกงัวน่ะ
เออ
อันนี้พูดให้คิดแต่ไม่คิดนะ เดี๋ยวเสียเชิงหมด
ผ้าเช็ดตัวก็เปียกไปน้ำเถอะนั่นแหละ
ผ้าเช็ดตัวก็เปียกอยู่นั่นละ
อันนี้ผ้าขี้ริ้วป่ะ
ฮะ เออเนาะ บ่ฮู้เด้ ถามซีอิ๊วเบิ่ง บ่แม่นเกงในมันบ่ นะ
นี่ผ้าขี้ริ้วนี่
เนี่ย เราที่จะมัดกระทัง รบกวนใช้หน่อย
โอ้ วันนี้เสี่ยนัทเป็นพ่อครัวเลยบ่
ร่วมกันเลย
ฮะ เออ
เฮ้ย ไม่ใช่
หลายคนเลยวะ พ่อครัว ว่าผมชอบพี่ก็ตรงนี้แหละ พี่ไม่เคยหนีผมไปไหนเลย
พี่ยังไม่ได้ล้าง
อ๋อ พี่ไม่เคยหนีผมไปไหนเลยอะ
ก็คน
แต่ตอนเช้านี่หนีไปไหนไม่รู้
นี่ก็เอาเสื้อผ้า
โอ้ เกินไป มันจะหนีกลับบ้านแล้ว ฮะ
ไปแจ็คขึ้นได้ครับ ไปทีละคัน
ไปเลย เปรต ฮะ ก็ตอนแรกมองเสี่ยแจ็คแล้ว โอ้ ไปได้ปะ ตกสายปะ ตกสายปะ โอ้ย ไปได้สิวะ ออกเปรต เปรต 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 เปรตเลย
ไปจมเรามีเด้ เมื่อวานกินไก่พริกสดอ่ะ อร่อยเลย
เสี่ยแจ็คขึ้นปุ๊บ เสี่ยเดน้ำก้นเลย พ่อข้าวคันสีน้ำเงิน
เนี่ยนะ สีน้ำเงิน เฮ้ย เขาไปไหนวะ
เราเสีย
กูไปเกือนแล้ววะ
เราคิดว่าเขาขึ้นไปจอดข้างบนอยู่
เออ เออ ผมคิดว่างั้นแหละ ผมก็เลยนอนเฉยๆ อุ้ย เขาไปมืดแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย พี่อิ๋ว ย้าย
บอกไปถนนก็บ่เห็น เอาแล้วกู
ย้ายกันอยู่สี่คน ฮะ
พี่เอากูอยู่ในน้ำพุ่นบัดนี้ แม่งว่ะ
ข่อยละหวั่นใจเด้ ย่านจะถอยมาเหยียบเปลข่อยเลย ไอ้เตียงนั่นน่ะอยู่ข้างล่าง
บ่ได้ย่านว่าอีหยังเลย ย่านเหยียบเปล
ได้ยินเสียงไอ้แซกคนแรกเลย แป๊บแป๊บ ขึ้นไปขึ้น
ข่อยกำลังสิถอยออกคือกัน ไปบ่ได้
ต้องเอาแมคโครไปดันตูดอีกนะ
ติดอันนั้น เขาเอิ้นหยัง ติดหยัง ติดรถไถ เลื่อนหน้าก็บ่ได้ติดรถไถ
ไปดิ
ถอยหลังก็ติดเปล
พ่อครัววันนี้
เอาน้ำหยอดนะ เข้มนะ มันคือว่ามันเกี่ยวเข้มๆ นะ
เป็นไงเอา เย้ คืออยู่บ่
เขาบอกว่าไม่ให้ชิมหลายรอบ ถ้าชิมมันจะปรุงไปเรื่อย
มีใบกะเพราบ่
อะไรไป
ไม่ทาง
ไม่มีหรอก หมดแล้ว มันเหี่ยวหมดแล้ว
ใจ
พอได้กินมันบ่
เอาน้ำข้าวก็เอานะ เอ๊ะ
ชอบพรศักดิ์ส่องแสง
มื้อนั้นเฮาเด็ดเอาอยู่ไหน บ่แม่นขางนี่บ่
เดี๋ยวเปื่อยยัง
เดี๋ยวรออีกนิดนึงก็ได้ ให้มันแห้งๆ นิดนึง
นี่ครับ ทำกับข้าวกินสองสามคนนี่แหละวันนี้
นะ ยุติ
พี่จะตากฝนบ่อยเด้อ ผมเป็นห่วงเด้อ เนาะ นี่ก็หมองบางอยู่เนาะ
อ่ะ ผมอ่ะ
ชอบพรศักดิ์ส่องแสง <laughs> โอ้ เด็ดมาเป็นต้นนี่แล้ว บ่เก็บไว้ให้เขาเฮ็ดหยังเลย
ผมอ่ะ นะครับ
กะละลองกองแกง
เอ็งคือชอบพรศักดิ์ส่องแสง
เงินดอกเป็นแสน
ไปบัน
นะ
คนไม่แข็งว่ะ นี่
โอ้ ใส่เป็นต้นเลย
หมดต้น โยนลงหมดเลย เอาเด็ด
โอ้ เฮ็ดกับข้าวแบบเถื่อนดิบเลยครับ เอาใส่
โอ้ย เหลือต้น
เด็ดมาแล้วใส่กะ
เห็นต้นมัน มันยังเขาเด็ดมาแค่ครึ่งเดียว
หัว แต่กระท่อมอื่นแล้วนี่
หืม
ไม่ใช่กระท่อมจริงๆ นะ
ดูว่า โอ้ ถืกปลาหมดแล้ว อ้าว ล่างคามัน ปลาเด้นี่ ปลาเด้นี่
กระท่อมทีมงานเฮาเลย
บ่ กระท่อมทีมงานห้างปูน ทั้งปูน
เอา แล้วคิดอะไรมานอนนี่มื้อแลงใช่
ไหน
เออ อันนี้ทีมงานไผเนี่ย กระท่อมไผเนี่ย
จักแล้ว
เอ้า ข่อยคิดว่าจะทีมงานเจ้าเลยเนี่ย นะ มันแม่นกระท่อมเจ้าปะ เขาบ่ว่าเลยเนาะ
บ่ว่าดอก
ใส่ดอก มันเหี่ยว เก็บหมดเลย
เออ
เอาสาหร่ายมาเลย
ล้างหน่อย
สุดยอดเลยวะ อยู่กับทีมงานนี้ไม่อดตายแน่นอน เอ้า ไปชิม หอมเลยว่ะอาจารย์
หอมนี่หอม
เค เค เค
อหย่างว่ามันกระท่อมเจ้าของ จะว่าใส่มันกระท่อมเจ้าของ
ตายของเจ้าของ
บอกว่าพี่ไส้เสียวาบเป็นคนพามาอยู่อะ
โอ้ โทษนะพี่ไส้เสียว่าเป็นละ
ฝนนี่ก็เพิ่นเด้เป็นคนพามาฝน เกียร์ดี เป็นไง
ปอดเมือบ้านแล้ว
ฮะ
อาดลาดแล้ว
เพิ่นเปิดอาลาดแล้วบ่
ปอดเลย
เธอคงสิเปิดอาลาดกับเขาแล้วสินะ
ลุกไปนี่
แล้วเสี่ยแซกก็เปิดอาลาดคือกันนะ ฮะ เปิดแล้ว กินมั้ย เฮามาอยู่ส่ำนี้แหละเฮา เป็นไงเอา พอ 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 ฮ้อนนี่ต้องแลบเลย เสียนิด เสียมเบิ่งเจ้า
นี่ ผิดทาง ผิดทาง
หมู ใส่น้ำตาลนิดหนึ่งไป มันเข้มโพด มันเข้มน้ำ นั่นแหละ นั่น
เจ้าเอาเกลือใส่ดิ
พอแล้ว บอกค่อยล้างสองรอบนะ ค่อยล้างไอ้เลี้ยงออกเฉย
ๆ พอยัง พอยัง ปิดเลยเนาะ
อย่าฟ้าวปิด ทอดไก่ก่อน
ผมรวมหมดเลย มันก็เดินด่าง เดินด่าง
หรือเราจะกินซ้ำนี่ปะ
คืนเหรอ
ฮะ
กินซ้ำนี่ก่อนไหมล่ะ
แล้วก็ทำไอ้ปลากระป๋องพริกสักนิดนึงเนาะ
อันนี้ก็เก็บไว้
อันนี้ก็เราแช่ไว้ดีกว่า
เดี๋ยวไปเอาเสื้อผ้า
ไป
เอาอยู่ไส
ชุดเดียวคาคิงเห็นบ่
เอาอยู่ไส
อยู่บ้านตัวเนาะ
กลับมาบ่เนี่ย
ครับ
กลับยามใด มื้ออื่น
มื้ออื่น
เดี๋ยวกินข้าวก่อนยังค่อยไป
ไปคุมเชิงก่อน
เดี๋ยวว่า แล้วไผจะอยู่นี่วะ
เออ อยู่คนเดียวไปดิ จะเป็นไร กลัวอะไร โตยังเดินวิ่งได้แล้ว
โตอย่างกับควาย
พี่จะไปไหน พี่ก็อยู่นี่แหละ
ผมไม่เชื่อหรอก พี่จะเปิดอาลาดกับเขา
ไปลาดไปไส
เปิดอาลาด
ไม่อาลาดไปไหนหรอก
ฝนตกด้วย พี่ไปเซิงอยู่บ้านนะ
เซิงขี้อะไรกักตัวอยู่บ้านนะ
ไปผสมพันธุ์อ๋อ <laughs> เออ งั้นพี่อยู่นี่แหละกัน อยู่เป็นหมู่ผม
เพราะฉะนั้นรถกลับแล้ว
เสี่ยอิ๋ว อยู่นี่ไหมนี่
ไม่รู้
หนู
เสื้อผ้ายังไม่ซักเลย
โอ้ย ไปธุระไปเลย ช่วงนี้ฝนตกมีคน
เออ ได้อยู่นี่แหละ
ไปหาเมียน้อย
หาแต่เมียน้อยอะ ไปไป
เมียน้อยเพียงน้ำ 60 กว่าพุ่น น้อยต้องเด
เมียหนัก เมียใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
เมียน้อยขาทอดถังแก๊สเนาะ